แชงค์ประกาศร่วมแย่งชิงวันพีซพร้อมโชว์ฮาคิราชันที่ระดับพลเอกยังกลัว สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งที่ช่อง TodayManga ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆแฟนๆชาววันพีซที่ผ่านทางเข้ามาทุกคนเลยนะครับ แน่นอนครับว่าในตอนนี้ศึกการต่อสู้ระหว่างลูฟี่และไคโดก็ได้จบลงแล้ว แต่หลังจากการต่อสู้นั้นก็มีหนึ่งตัวละครที่เขาเด่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็กำลังเป็นกระแสอยู่ในณตอนนี้ นั่นก็คือผมแดงแชงคูส เรียกได้ว่าคำพูดของเขาเพียงไม่กี่คำเนี่ยก็ได้สร้างความฮือฮาสร้างความแตกตื่นให้กับแฟนคลับวันพีซอย่างเราๆเป็นอย่างมาก ดังนั้นหัวข้อที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือแชงคูสประกาศร่วมแย่งชิงวันพีซพร้อมโชว์ฮาคิราชันที่ระดับพลเอกยังกลัว แต่ก่อนอื่นผมก็ต้องขอเตือนก่อนเลยนะครับว่าในคลิปนี้อาจจะมีบางเนื้อหาที่เป็นการ spoil ดังนั้นสำหรับใครที่ไม่ติดอะไรก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลย แน่นอนครับว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่ลูฟี่เนี่ยเขาสามารถโค่นไคโดได้แล้วแล้วก็ก้าวขึ้นไปเป็น4จักรพรรดิซึ่งกลุ่มโจรสลัดผมแดงที่นำโดยแชงคูสเนี่ยเขาก็ได้แล่นเรือมายังทะเลแถวแถวประเทศวาโนะในตอนนั้นเนื้อเรื่องก็บิ้วให้คนอ่านอย่างเราคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวแชงคูสจะต้องมาเจอกับลูฟี่อย่างแน่นอนเพราะลูฟี่เขาสามารถก้าวขึ้นมายืนในจุดเดียวกับจุดที่เขายืนได้แล้วแต่ในที่สุดแล้วแชงก็ได้พูดออกมาว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่คิดจะไปเจอกับลูฟี่ตอนนี้หรอกผมก็แบบเอ้าแล้วมาทำไมซึ่งสาเหตุจริงๆแล้วก็คือไอ้เจ้าบาโทโลมิโอเนี่ยมันดันไปเผาธงแชงและชักธงของลูฟี่ขึ้นไปแทนแชงเขาจึงต้องไปสะสางปัญหาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนแต่ในความคิดผมนะผมคิดว่าการที่แชงเขามาที่เนี่ยเพื่อมาป้องกันเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่มันอาจจะเกิดขึ้นอย่างในศึกสงครามมารินฟอร์ดที่อยู่ดีๆหนวดดำมันก็เข้ามาแจมแล้วมันก็มาแย่งผลปีศาจของหนวดขาวไปอย่างหน้าตาเฉยดังนั้นในเหตุการณ์นี้แชงเขาเลยมาเป็นไม้กันในพวกชอบฉวยโอกาสไม่ว่าจะเป็นทหารเรือหรือว่ากลุ่มโจรสลัดหนวดดำก็ตามซึ่งหลังจากที่เขาเถียงกันเสร็จนะครับว่าจะไปเจอลูฟี่ไหมหรือว่าไม่ไปดีกว่าแชงเขาก็ได้ถามเพื่อนของเขาอย่างเบนเบคแมนว่านี่เบคเราไปกันเลยไหมไปแย่งชิงวันพีซกันดีกว่าเรียกได้ว่าเพียงประโยคสั้นๆไม่กี่คำของเขาเนี่ยจะต้องทำให้แฟนคลับวันพีซหลายๆคนเนี่ยขนลุกชูชันกันอย่างแน่นอนซึ่งสาเหตุที่ทำให้แชงเขาเพิ่งมาประกาศนะครับว่าเขาเนี่ยก็จะไปแย่งชิงวันพีซด้วยผมคิดว่าน่าจะเป็นผลมาจากการที่พลังผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยตื่นขึ้นโดยในเหตุการณ์นี้ได้มีการย้อนอดีตให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยแชงเขาจงใจไปแย่งพลังผลปีศาจผลนิกะมาจากรัฐบาลโลกซึ่งนั่นก็เหมือนเป็นเครื่องยืนยันได้เลยว่าจริงๆแล้วพลังผลปีศาจของลูฟี่เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญในการตามล่าขุมสมบัติลับอย่างวันพีซและเนื่องด้วยเหตุการณ์นี้ทำให้หลายคนเนี่ยคิดไปไกลขนาดที่ว่าแชงค์เนี่ยเป็นตัวร้ายหรือเปล่าแชงค์จะเป็น last boss หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งแชงค์เนี่ยจะมาแย่งพลังผลปีศาจไปจากลูฟี่หรือเปล่าแต่ถ้าเป็นความคิดผมนะผมคิดว่าน่าจะไม่นะครับการที่เขาบอกว่าเขาจะตามล่าวันพีซที่จริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้อยากครอบครองมันไว้เองด้วยซ้ำเขาอาจจะเป็นส่วนสำคัญหรือว่าเป็นคนสนับสนุนทำให้ลูฟี่ได้รับวันพีซไปไว้ในครอบครองซึ่งในส่วนนี้เราก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปนะครับว่าเนื้อเรื่องในอนาคตเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจกันได้อย่างแน่นอนก็คือพลังผลปีศาจผลฮิโตฮิโตของลูฟี่เนี่ยมันจะต้องเป็นพลังที่สำคัญมากๆแน่ๆอีกทั้งมันก็ยังเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญที่ทำให้สามารถครอบครองสมบัติลับอย่างวันพีซได้ แล้วก็มาต่อกันอีกที่ประเด็นหนึ่งนะครับกับเหตุการณ์ที่แชงค์เนี่ยเขาโชว์ฮาคิราชันขั้นเทพระดับที่ว่าพลเรือเอกยังต้องล่าถอย จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่พวกลูฟี่สามารถโค่นไคโดได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพวกเขากำลังเลี้ยงฉลองกันอยู่ แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเมื่อพลเรือเอกคนใหม่อย่างเรียวคุกิวเขาได้บุกมายังประเทศวาโนะโดยมีจุดประสงค์ก็คือต้องการจับตัวหมวกฟางลูฟี่ซึ่งในตอนนั้นคนที่เข้าไปขัดขวางเรียวคุกิวเอาไว้ในด่านแรกก็คือยามาโตะโมโมโนสุเกะและก็ก้าวปอกดาบแดงคนอื่นๆและเนื่องด้วยการที่โมโมโนสุเกะเนี่ยเขาต้องการปกป้องประเทศวาโนะคุนิไว้ด้วยตัวของเขาเองเขาจึงห้ามไม่ให้ยามาโตะเข้ามามีส่วนร่วมในการต่อสู้ครั้งนี้แม้ว่าจะมีก้าวปอกดาบแดงบางคนเข้ามาร่วมกับโมโมโนสุเกะเพื่อหยุดยั้งพลเรือเอกเรียวคุกิวแต่นั้นก็ไม่ได้ทำให้เหตุการณ์ดีขึ้นเลยอีกทั้งก้าวปอกดาบแดงบางคนยังถูกเรียวคุกิวจัดการและก็จับตัวไปซึ่งทางยามาโตะเนี่ยเขาก็พยายามบอกให้โมโมโนสุเกะเนี่ยขอความช่วยเหลือจากพวกลูฟี่แต่นั้นก็ไม่เป็นผลครับเพราะว่าโมโมโนสุเกะเนี่ยเขาต้องการปกป้องประเทศนี้ด้วยตัวของเขาเองอีกทั้งเขายังคิดว่าเขาเนี่ยไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ตลอดไปหรอกทางโมโมโนสุเกะที่โมโหแล้วไม่รู้จะทำยังไงดีเดี๋ยวก็พยายามจะยิงโบโลเบสซึ่งเป็นท่าเดียวกับไคโดก็คือตอนที่เป็นมังกรแล้วก็ยิงพลังออกมาจากปากซึ่งในที่สุดโมโมโนสุเกะเขาสามารถยิงโบโลเบสออกมาได้แต่พลังมันก็ยังไม่เพียงพอที่จะสามารถล้มพลเรือเอกอย่างเรียวคุกิวได้เรียวคุกิวเขาจึงฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาและตั้งท่าที่จะเข้าไปโจมตีโมโมโนสุเกะอีกครั้งแต่แล้วเรียวคุกิวเขาก็ชะงักไปพักหนึ่งแล้วก็รีบล่าถอยไปอย่างไวเนื่องจากเขาสัมผัสได้ถึงฮาคิราชันอันทรงพลังของผมแดงแชงคูสโดยสาเหตุที่แชงเขาระเบิดฮาคิราชันออกมาเนี่ยเนื่องจากเขาไม่ต้องการให้ทหารเรือเข้ามาชุบมือเปิบในศึกการต่อสู้ครั้งนี้เรียกว่าในฉากเนี่ยเป็นฉากที่อวยพลังของแชงจริงๆเลยนะครับเพราะแม้เขาจะอยู่ไกลแต่แค่ส่งแรงกดดันฮาคิราชันมาเนี่ยระดับพลเรือเอกถึงกับต้องล่าถอยกันเลยทีเดียวอีกทั้งคนที่เฉลิมฉลองอยู่ในประเทศวาโนะอย่างพวกลูฟี่เนี่ยก็ยังสามารถรับรู้ถึงแรงกดดันของฮาคิราชันที่แชงใช้เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าแชงเป็นคนใช้มันหรือเปล่าลองคิดดูนะครับว่าสเกลพลังของแชงเนี่ยมันเทพขนาดไหนเนื่องจากแชงเขาใช้ฮาคิราชันจากนอกประเทศวาโนะแต่คนที่อยู่ในประเทศวาโนะอย่างพวกลูฟี่เนี่ยก็ยังสามารถรับรู้ได้ถึงพลังนี้อีกทั้งคนที่เป็นถึงระดับพลเรือเอกอย่างเรียวคุกิวเนี่ยก็ยังรีบล่าถอยอย่างไวเมื่อรับรู้ว่าแชงเนี่ยเขาอยู่แถวนี้แล้วก็จบกันมาแล้วนะครับกับหัวข้อแชงประกาศร่วมแย่งชิงวันพีชพร้อมโชว์ฮาคิราชันที่ระดับพลเอกยังกลัวเรียกได้ว่าในเหตุการณ์นี้ก็เป็นฉากการโชว์เทพของแชงจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าการโชว์เทพขนาดนี้ก็หนีไม่พ้นการโปรโมทวันพีชฟิล์มเรดที่กำลังจะเข้าฉายในเดือนหน้าสำหรับในคลิปนี้ก็จะมีเนื้อหาบางส่วนนะครับที่ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมดังนั้นหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถเมนพูดคุยกันไว้ได้เลยสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจส่วนผมต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ